ตรงเนี้ย
จ้ะ
ตรงนี้นะ ไอ้ตรงตรงเนี้ย
เออ
เนี่ยเนี่ยเจ็บไหม
เจ็บ
อันนี้สลักเพชร เนี่ย
เจ็บ
มันจะร้าวลงลงเข่าลงขาพับได้สลักเพชรนี่ เจ็บใช่ไหม
เจ็บ
ถ้านั่งเยอะก็จะเป็นได้
นั่งขัดสมาธิ
อ่านั่งขัดสมาธิ
ทำงาน
แต่ถ้านั่งโต๊ะแข็งๆนะมันจะเป็นตรงนี้
อ๋อ
นี่ตรงนี้ อันนี้นี่นี่อันนี้จะเป็นแถวเนี้ย
อันนี้ไม่เจ็บ
อันนี้เป็นพังผืด ไม่เป็นนะ
ไม่เป็น
บางคนจะเป็นตรงเนี้ยพังผืดมันเกาะไอ้ ก้นน่ะตรงเนี้ย
อ๋อเออ
เห็นไหมอ่านิดหน่อยหน่อยนะเนี่ยถ้านั่งก็จะเป็นเหมือนกัน
เออเนี่ย
เจ็บไหม
เจ็บเจ็บ
อันนี้เป็นพังผืดมันจะคล้ายๆสลักเพชรแต่ มันจะบันดังกึกกึกกึกอ่ะพวกเนี้ยเป็นพังผืดได้
เออเจ็บเลยตรงนั้นอ่ะ
ตรงนี้มันเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า เนี่ยบางคนนึกว่าเป็นต้องต้องคลายพังผืดมาด้วย เพราะมันเป็นเนี่ยคนละที่กันนะอันนี้เป็น พังผืดไอ้รัดกล้ามเนื้อ กลุ่ม กลุ่มสลักเพชรกลุ่มที่มันหมุนขาออกเรียกพังผืด ไอ้ sacrotuberous ligament เนี่ย